Adventure กับบรรยากาศอันสดใสที่เราจะได้ไปลุย Adventure ด้วยกันนะครับ มีอาสาสมัครสองคน Where you from?
Um, <clears throat> Boise, Idaho, United States.
Hey, let's go!
Yeah, very
Yay! มาพายคะยักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หาดบ้านน้ำเค็มมีอาสาสมัครมาด้วยสองคนนะครับ สุดยอดเลยนะ ในที่สุดเราก็มาถึงเกาะกลางน้ำนะครับ ปากล่องน้ำเค็ม ถ้าเจอขยะก็เก็บขยะไปด้วยเลย เกาะกลางน้ำตอนนี้นะครับ มันลดลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับ แล้วก็มีบริเวณเหลือแค่นี้เอง แล้วก็ขยะก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วเราเจอนี่ด้วยครับ แมงกะพรุน สีนี้เลย jellyfish ท่าเรือบ้านน้ำเค็มตรงนั้นนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองมาถึงจุดนี้นะครับ และหลังจากนั้นเราจะพายต่อไป สู่ป่าโกงกางตรงบริเวณนู้นนะครับ เดี๋ยวรู้กัน โอ้โห ตอนนี้พายมาจากเกาะกลางน้ำตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาถึงตรงกลาง กลางน้ำใหญ่แล้ว แล้วก็กำลังจะไป ที่ป่าโกงกาง นี่มีอาสาสมัครตามมาด้วยนี่ ในที่สุดเราก็มาถึงป่าโกงกาง แล้วเราก็มา breakfast
Uh,
Breakfast on the water.
<laughs> Breakfast.
Yes.
oh, Brooke's favorite, my favorite.
ว้าวว้าว Breakfast. What breakfast today? โอ้ข้าวต้มมัดนะข้าวต้มมัด and ขนมสังขยา แล้วก็ หมูปิ้ง หมูปิ้ง
Moo Ping?
Yes, หมูปิ้ง pork fried pork แล้วเออนั่น fried เอ่อบาร์บีคิว pork แล้วก็นู่นครับวิวสุดยอดเลยเป็นไง แม่น้ำตะกั่วป่า ไหลลงสู่ทะเลนู่นตรงนู้นเลย perfect
I'm kidding. I'm gonna give it back to you, but
อ่ะ food อ่ะ
Oh, yeah.
Hey, I know anniversary, right?
Hmm?
This anniversary, right?
Yeah.
Mm-hmm.
Ah, wow. Breakfast,
Breakfast.
breakfast, the new experience.
Mm.
Mm, luxury.
Yes.
<laughs> บรรยากาศท่ามกลางป่าโกงกาง กิน breakfast กัน สุดยอด และก็วิวสวยขนาดนี้ เราก็นั่งกินข้าวกันจุดนี้นะครับ จากนั้นก็ไปทางนี้เลย
So good. Beautiful, like this is beautiful.
The sound is really nice, right?
Yes.
Uh, peaceful, peaceful. บรรยากาศดี What you feeling now?
Yes, peaceful, calm.
Calm.
อื
Mm-hmm.
ม
I could lay in a hammock.
Mm.
Yes, yes.
Yes, right here.
<laughs>
A lot of mosquito.
Oh, yes, mosquitoes eat you, yeah.
<laughs>
Yes, that sounds like the not calming part.
ได้เยอะไหมครับ
ได้นิดนึงครับ
เป็นตัวอะไรครับ
ปูครับ
โอเค let's see let's see โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ได้ครับ เทียบได้ครับ
อันนี้คือไปกัดไปจับมาใช่ไหมอ๋อยืนได้เหรออ๋อ
กินได้ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันมันเที่ยว
อ๋อไหนขอดูขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
เปิดได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ่าเปิดให้ดูหน่อยครับเปิดให้ดูหน่อย Uh, this is the trap, the trap, uh, fish, uh, crab, crab trap.
Yeah. Crabs.
Cool.
That's cool.
ลอยไปนู่นแล้ว
แล้วแล้วตัวเล็กๆอย่างนี้จะยังไงขายหรือว่าไปเลี้ยงต่อครับ
ขายครับ
ขายอยู่เนาะ
ขายก็พาไปเลี้ยงต่ออีกที
อ๋อ ตอนนี้เราก็มาขึ้นเรือที่ที่เอาเรือขึ้นนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นท่าเรืออ่ะสุดยอดงานนี้ Mission complete. เย้ ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ